สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจเนี่ยก็คือเรื่องของขันธ์ห้า นะคะขันธ์ห้าอะยังไม่ต้องห่วงอะไรหรอกเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะคะคุณมีตัวกาย นะคะที่หล่อๆสวยๆและคุณก็มีตัวใจ นะคะดิฉันจะอธิบายอย่างนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยนะสู่รายละเอียดเนี่ยของการกินยาเราจะต้องมาเนี่ยดูภาพพวกนี้ก่อนนะคะโดยที่ดิฉันเนี่ยจะอธิบายเนี่ย ว่าเรามีตัวกายนะคะและเราก็มีตัวใจตัวกายของเรามีตาเนื้อใช่ไหม ตัวใจของเราก็มีตาใจนะคะตัวกายอันนี้ทำจากธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยที่มารวมกันตัวใจของเราก็ทำจากธาตุเหมือนกันแต่ธาตุอันนี้เป็นธาตุที่ทำหน้าที่รู้สึกนะคะเนี่ยธาตุรู้สึกพระพุทธเจ้าเรียกว่าวิญญาณขันธ์หรือวิญญาณธาตุนะคะ ที่ทำหน้าที่เนี่ยรู้สึกอะไรก็รู้สึกตัวกายเนี่ยของเรานะคะ โดยที่ดิฉันเนี่ยจะ ให้คุณเนี่ยใช้ตาใจของคุณนะคะมองทัศนียภาพเนี่ย3กลุ่มนะคะตาของเรามีไว้ทำอะไรคะตาของเรา มีไว้มองใช่ไหมมองเนี่ยตาเนื้อมีไว้มองทัศนียภาพของโลกภายนอกตาใจของเราก็มีไว้มองทัศนียภาพภายในนะคะดิฉันจะให้คุณมองทัศนียภาพ3กลุ่มนะคะ3กลุ่มเนี่ยกลุ่มแรกก็คือความรู้สึกของส่วนกายโดยที่ดิฉันจะบอกให้คุณเอา2มือนะคะตบตัวเองเนี่ยแรงๆเดี๋ยวยังไม่ต้องตบตอนนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้ภาคปฏิบัติก่อนแล้วค่อยตบพอตบปุ๊บเนี่ยนะคุณจะมีความรู้สึกเจ็บนะคะเนี่ยความรู้สึกเจ็บตลอดจน ท่านั่งอันนี้นะคะท่านั่งอันนี้ที่ความรู้สึกแผ่นหลังนะคะ ติดเนี่ยพนักเก้าอี้แผ่นก้นเนี่ยติดพื้นเก้าอี้เท้าแตะต้นขามือทั้งสองแตะต้นเท้าแตะพื้นมือแตะต้นขาแล้วก็เสื้อผ้าแตะเนื้อต้องตัวอย่างเงี้ยก็คือทัศนียภาพกลุ่มแรกที่ดิฉันเนี่ยจะสอนให้คุณเนี่ยมองแล้วดิฉันก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นยาเม็ดสีแดงนะคะแล้วคุณจะต้องกินยาเม็ดสีแดงนี้อย่างไร เนี่ยดิฉันก็จะอธิบายในขณะที่คุณเนี่ยกำลัง กินยาเม็ดนี้อยู่นะคะนั่นก็คือภาคปฏิบัติ อันนี้คือทัศนียภาพกลุ่มที่1ทัศนียภาพกลุ่มที่2ซึ่งดิฉันเปรียบเทียบเป็นเนื้อยาเม็ดสีขาว ก็คือลมหายใจของคุณนะคะก็คือกิจกรรมการหายใจของคุณเนี่ยโดยที่คุณจะต้องใช้ตาใจนะคะตรงนี้เป็นคนเนี่ยมองนะคะมองทัศนียภาพเนี่ยของกิจกรรมของการหายใจ นะคะแล้วก็ทัศนียภาพกลุ่มที่3ในขณะที่คุณเนี่ยนั่งท่านี้นะคะดิฉันก็จะให้คุณเนี่ยเอาหลังมือทั้งสองเนี่ยวางที่บนต้นขาแล้วก็ทำนิ้วเนี่ยนะยุกยิกดุกดิกอย่างนี้ ให้คุณรู้ว่าการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเคลื่อนอย่างไรของตัวกายของเรานะคะคือเนื้อยาเม็ดที่3เม็ดยาสีเขียวที่คุณจะต้องหัดกินนะคะ หลังจากที่ดิฉันเนี่ยอธิบายเนื้อยาเนี่ย3เม็ดเนี่ยให้คุณแล้วนะคะ ดิฉันก็จะบอกว่าเอายาทั้ง3เม็ดเนี่ยมาไว้ที่มือแล้วก็กินพร้อมกันซึ่งเป็นวิธีการกินยาถ้าคุณจะต้องกินยามากกว่า1เม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณก็จะเอามือเอายาทั้ง 3-4 เม็ดเนี่ยนะใส่เข้าไปในปากแล้วก็กลืนเนี่ยพร้อมกันนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ยาขนานที่เรียกว่าสติปัฏฐาน4วิปัสสนานี้เนี่ยเป็นยานามธรรมที่จำเป็นจะต้องมีคนมาสอนให้คุณกินนะคะถ้าไม่มาสอนให้คุณกินเนี่ยด้วยการดูภาพอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะกินยากเหมือนกันคุณจะไม่รู้ว่าเริ่มกินได้อย่างไรนะคะแล้วในขณะที่คุณปฏิบัติเนี่ยดิฉันก็จะอธิบายเนี่ยไปเรื่อยๆตกลงเข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะ เนี่ยตัวกายของเรามีตาเนื้อใช่ไหมตัวใจของเราก็มีตาใจตาใจอยู่ตรงไหนนะคะตาใจก็อยู่ตรงเบ้าตาของเราเลยแล้วยาขนาดนี้เราจะไม่ใช้ปากกินเราจะต้องใช้ตาใจกินกินอย่างไรเดี๋ยวดิฉันจะบอกคุณ ตรงนี้ก็คือความเข้าใจเนี่ยคร่าวๆก่อนโอเคนะคะแล้วก็มาถึงเงื่อนไขของการมองนะคะ เงื่อนไขของการมองทัศนียภาพ3กลุ่มเนี่ย keyword ของดิฉันจะมี3คำนะคะ คือจดจ่อยังไม่ได้เขียนไว้จดจ่ออร่อยอร่อย 1,000,000%นะคะดิฉันจะใช้คำว่าจดจ่ออร่อยอร่อย 1,000,000%นะคะก็คือหมายความว่าไม่ว่าคุณจะดูทัศนียภาพทั้ง3กลุ่มอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเนี่ยนะใช้ตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาตรงนี้เนี่ยมองอย่างจดจ่ออย่างอร่อยอร่อยโดยให้ความสนใจ 1,000,000%เต็มนั่นก็คือไม่คิดอย่างอื่น ไม่คิดอย่างอื่นนะคะนี่คือวิธีการกินยาคุณจะต้องให้ความสนใจ 1,000,000% เต็ม จึงจะเป็นการกินยาขนาดนี้ของพระพุทธเจ้า นะคะ โอเคนะคะภาพที่จะต้องดูเนี่ยมีเท่านี้